ออกไปก่อนเลยไป เพื่อคุณมัณฑนาอยากจะขอโทษแต่รู้สึกกระดากที่มีคนอื่นอยู่ด้วย
ได้ค่ะบอส
<coughs> มาพูดเข้าเรื่องกันเลยดีกว่านะ
ก็แล้วแต่แก ฉันมีเวลาให้แกเยอะแยะเพราะฉันบอกหมอไปแล้วว่าฉันจะอยู่ห้องนี้อีกหลายคืนเพราะว่าฉันไม่ต้องจ่ายค่ารักษาค่าห้องแต่เป็นแกกับอีนางเมย์ที่ต้องจ่าย <laughs>
ถ้าฉันยอมขอโทษแก แกจะจบไหม
แน่ใจนะว่าแกยอมขอโทษฉันนะ
ฉันถามว่า ถ้าฉันยอมขอโทษแก แกจะจบเรื่องนี้หรือเปล่า
มันก็ขึ้นอยู่กับว่า แกจะขอโทษฉันแบบไหน
ก็แบบไหนล่ะที่แกต้องการ
แกก็รู้อยู่แล้ว ว่าฉันอยากให้แกขอโทษฉันแบบไหน นี่ ฉันอุตส่าห์ทาเล็บตีนไว้รอแกมากราบเลยนะเนี่ย มาเด้
ถ้าฉันยอมกราบตีนแก แกจะจบเรื่องนี้ไหมล่ะ แกจะไม่ปล่อยคลิปไม่สร้างข่าว สร้างความเดือดร้อนให้ลูกสาวฉันอีก
ก็ถ้าแกกล้ากราบตีนฉัน ฉันก็กล้า เอาจะเอาไงยืนนานเมื่อยนะเว้ย เอาเร็วๆเมื่อย มัณฑนาเธอตบฉันทำไมอ่ะ เธอทำอะไรฉันเนี่ยเจ็บเจ็บฉันเจ็บอยู่เดี๋ยวนี้นะ
ฮัลโหล ตอนนี้คุณมัณฑนากำลังทำร้ายคุณพันดาวอยู่ เดี๋ยวฉันส่งคลิปเสียงไปให้นะ โอเค โอเค โอเค
หนูเนี่ยขอปรบมือให้คุณป้าเลยนะคะ เพราะวินาทีนี้เนี่ยคงไม่มีใครจะมาแย่งตำแหน่งมารดาผู้พาความชิบหายให้ลูกได้เท่าคุณป้าแล้วล่ะค่ะ
นี่แก แกไม่รู้เรื่องอะไรอะนะ หุบปากไปซะ เข้าใจไหม
งั้นแม่ก็บอกมาสิคะว่าแม่มาทำอะไรที่นี่ ที่นักข่าวพูดอะ มันจริงไหม
และแกมาทำไมขาเจ็บอยู่อย่างเงี้ยควรจะอยู่บ้านนะ
ก็แม่สร้างเรื่องแบบนี้จะให้เมย์อยู่บ้านได้ยังไง เมย์ถามจริงเถอะนะแม่เมย์ต้องทำยังไงหรอแม่ถึงจะเลิกสร้างปัญหาให้เมย์สักทีอะ
ฉันไม่ได้มาสร้างปัญหาฉันมาแก้ปัญหาให้แกต่างหาก
แม่มาทำร้ายอดาวซ้ำเนี่ยนะ แม่เรียกว่าแก้ปัญหาเหรอ
อีพันดามันตอแหล มันไม่ถึงขั้นเจ็บป่วยต้องอยู่โรงพยาบาลและฉันก็ยังไม่ได้ทำอะไรมันเลยมันทำตัวมันเองแล้วมันใส่ร้ายฉันแต่เผอิญฉันเนี่ยนะฉลาดอย่ะ ฉันรู้จักสันดานมันดี มันตอแหลมาฉันก็ตอแหลกลับ
แม่หมายความว่าไง
อยากรู้เหรอ นี่ไง เห็นอะไรไหมจ๊ะเด็กๆเห็นอะไรไหม
กระเป๋าอุ๊ย กล้อง อุ๊ย นี่คุณป้าซ่อนกล้องไว้ในกระเป๋าเหรอคะ
แค่อยากจะมีสักวิธี ให้ฉันได้มีเธออีกครั้ง ไม่ว่าต้องทำทุกหนทาง ขอแค่เธอไป ยังคงเฝ้าหวังเสมอมา เพราะเธอขึ้นมาเคียงข้างกายเปลี่ยนฟ้าครึ้มฝน ให้ กลาย เป็น ฟ้างดงามได้ไหม เฝ้ารออยู่ตรง นี้ เพื่อเห็นสายรุ้งอีกครั้ง ได้ไหม